หมออยากเรียนทำขนมเค้กมานานแล้วค่ะ
บางทีก็ได้ตอกบางทีก็ตอกได้ใช่ไหม
บางทีก็ได้ตอกบางทีก็ตอกได้
ชามไปไว้ฝั่งนู้นนิดนึงนะคะ
ไม้ขอบตาจ้าพิง
ชีวิต
ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับหมอแอนนานะคะ ดรแอนนา OneFineday ค่ะ แล้ววันนี้นะคะหมอก็มาใน อี พี สุดพิเศษนะคะ เพราะว่าหมอนะคะจะมาเรียนทำขนมเค้กนั่นเองค่ะ แค่ฟังก็ดูน่าตื่นเต้นแล้วเนาะ เนื่องในวันเกิดที่จะถึงใกล้ๆนี้เองของหมอนะคะ อาจจะฟังดูแปลกนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมออยากเรียนทำขนมเค้กมานานแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีเชฟนะคะ สุดพิเศษของหมอนั่นก็คือเชฟครูพี่พลอยนะคะ หรือว่าคุณพลอยหวานใจ ผู้เข้าประกวด Top Chef Thailand Season สอง นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าการทำเค้กของหมอครั้งแรกนะคะ จะรอดหรือว่าจะร่วงนะคะ หรือว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตามไปกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะหมอก็อยู่กับเชฟคนสวยของหมอแล้วนะคะ หรือว่าเชฟครูพลอยนั่นเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เชฟพลอยนะคะ ถาติการตันทจินนะค่ะ จาก Top Chef Thailand Season สอง ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กอะไรกันดีคะคุณพลอย
วันนี้ทำเค้กวานิลาค่ะ เพราะคุณนาชอบทานเค้กวานิลาใช่ไหม
นี่แหละ ใช่
ปกติคุณนาเคยทำขนมมาก่อนไหม
ยากเลยใช่ไหม มีทำมาบ้าง ปกติก็จะทำแบบเป็นพวกช็อกลาวา
อ๋อ โอเค ช็อกลาวา
ใช่ บราวนี่
อืม
เค้กมะพร้าว
โอ้ ถ้าเคยทำแบบนี้ไม่ยากแน่นอน
อะไรอย่างนี้
แป๊บเดียวก็เสร็จมา
<laughs> โอเค ได้เลยค่ะ
วันนี้มีผู้ช่วยมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ วันนี้เรามีผู้ช่วยสองคน
คนนี้ชื่ออะไรเอ่ย ปิงปิง น้องปิงปิง
แล้วคนนี้ล่ะ
คนนี้ล่ะคะ
ผิงผิงค่ะ
น้องปิงปิงกับน้องปิงปิง วันนี้จะเป็นลูกมือของคุณนานะคะ มาช่วยกันทำ
ใช่เลยค่ะ
มา โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ วันนี้เราทำเค้กวานิลา เค้กของเราต้องใช้เนยด้วย
ค่ะ
อันนี้เนยนะคะ ก็วันนี้น้ำตาลที่เราใช้เป็นใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ
อืม
ก็มีแป้ง อยากใช้เครื่องนี้แล้วใช่ไหม อดใจรอแป๊บนึงนะคะ โอเค แล้วก็นี้เป็นนมนะคะ แล้วก็น้ำตาลธรรมดา แล้วก็อันนี้จะมีเกลือ แล้วก็นมผงผสมด้วยค่ะ เด็กๆเคยตอกไข่หรือเปล่า
เคยค่ะ
บางทีก็ได้ตอก บางทีก็ตอกได้ใช่ไหม
บางทีก็ได้ตอกบางทีก็ตอกได้
วันนี้ขอเอาตอกไข่แบบไม่เอาเปลือกลงไปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคนะ มามาช่วยกัน
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ
ใช่เสร็จแล้ว
อันนี้ก็เป็นพิมพ์ที่เราเตรียมมาไว้นะคะ
โอเค
วันนี้ใช้พิมพ์ครึ่งปอนด์ค่ะ พิมพ์แบบนี้นะคะ แล้วก็รองด้วยซิลิโคนหรือว่าถ้าไม่มีก็รองด้วยกระดาษไขก็ได้ค่ะ
อืม
ถ้าเราไม่รองเค้กก่อนนะคะ เค้กจะติดพิมพ์แล้วก็เอาไม่ออก ทุกครั้งก็ต้องรองก่อนนะคะ
อืม แล้วถ้ามันเป็นพิมพ์ที่แบบถอดก้นอะคุณพลอยแบบนั้นจะดีกว่าไหมอะหรือว่าจริงๆแบบนี้ดีกว่า
เอ่อ จริงๆได้เหมือนกัน แต่ถอดก้นบางทีที่เขาทำเอาไว้ฟังก์ชันเอาไว้สำหรับทำแบบพวกชีสเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกนั้นมันจะดันขึ้นมาง่ายกว่าค่ะ
อ๋อ อืม
ใช้ได้ทั้งสองอัน แต่ว่ายังไงก็แนะนำให้ลองด้วยกระดาษไขหรือว่าลองด้วยซิลิโคนก่อนค่ะ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเค้ก
ร้อนนะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันดู อันนี้ใช้อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ อบประมาณ
อืม
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ
อันนี้เราใช้ไฟยังไงอะคะ
ใช้ไฟบนล่างค่ะคุณหมอนี่บนล่างจะเป็นอันนี้นะคะ
ไฟบนล่าง โอเค
ส่วนใหญ่ฟังก์ชันในการอบขนมอบเค้กส่วนใหญ่จะใช้เป็นบนล่างหมดเลยค่ะ
อืม
ยกเว้นถ้าเราจะใช้เป็นพัดลมในกรณีที่บางทีอยากให้คุกกี้เขาอยู่ทรงสวยๆก่อนนาทีแรกๆเราใช้พัดลมก่อนค่ะ
อืม อ๋อแสดงว่าปกติส่วนมากก็คือจะใช้เป็นบนล่าง
ใช่บนล่างค่ะ
โอเคเลยค่ะ
โอเค ตัวนี้นะคะเราก็จะมีสีอันนี้เป็นสีผสมอาหารนะคะ
โอเค สีผสมอาหารจริงๆมันแบ่งตามสีเลยไหมคะหรือว่าจริงๆหลักๆแล้วมีกี่สีเอ่ย
อันนี้คือเป็นสีที่เขามีมาอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าอย่างเวลาบางสีอย่างเช่นสีม่วงเงี้ยเขาก็จะชอบผสมเองมากกว่า
อืม
มันก็จะเป็นโทนที่ละมุนขึ้นเราก็ชอบมากกว่า
อืม พาสเทลขึ้น ค่ะแล้วก็ระหว่างที่ครูพี่พลอยนะคะกำลังสอนเด็กๆผสมสีในการแต่งหน้าเค้กอยู่นะคะตอนนี้ก็ผ่านไปสิบนาทีแล้วค่ะก็หลังจากผ่านไปสิบนาทีนะคะถ้าสังเกตเนี่ยตัวเค้กก็จะมีความฟูขึ้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอครบยี่สิบนาทีนะคะตัวเค้กก็จะสีเข้มขึ้นแล้วก็จะสุกนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ผสมสีแต่งหน้าเค้กเรียบร้อยแล้วนะคะระหว่างที่เรารอเค้กสุกนะคะเซตตัวเราก็ต้องทิ้งไว้ให้เย็นนิดนึงเนาะก่อนที่เราจะแต่งหน้าเนี่ยเราก็ไปแต่งหน้าคุกกี้กันดีกว่าค่ะ ทำเค้กง่ายกว่าจริงๆ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะหลังจากที่เราพักให้เค้กเย็นตัวลงแล้วนะคะ อันนี้ต้องเย็นสนิทจริงๆนะคะ เพราะว่าถ้าเค้กเรายังอุ่นๆอยู่เนี่ยจะทำให้ตอนที่เราทาบัตเตอร์ครีมไปเนยจะละลายค่ะ
มันจะละลายเนาะได้เลยค่ะนี่ก็คือเอาออกมาแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นจนเย็นสนิทเรียบร้อยแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมาประกอบเค้กกันแล้วก็แต่งหน้าเค้กกันนั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ทำเค้กเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ได้ทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ในการเตรียมอุปกรณ์เนาะเตรียมวัตถุดิบ แล้วก็ทำเนื้อเค้กอบเค้กนะคะ จนกระทั่งรอเค้กเซ็ตตัว
ใช่แล้วค่ะ
ปาดเค้กนะคะ แล้วก็ทำเป็นรูปทรงหัวใจนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็แต่งหน้าเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารักไหมคะ ก็เป็นทรงหัวใจนะคะ สีชมพูนะคะ แล้วก็สำหรับภารกิจวันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราต้องถามเชฟกันดีกว่าว่ารอดไหมคะ
รอดค่ะ
<laughs> เต็มสิบให้เท่าไหร่เอ่ย
เอาไปพันหนึ่งเลยนี้นี่
เอาได้เลย
<laughs> ทำสวยขนาดนี้นี่
สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากมาทำเค้กแบบหมอน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาได้เลยที่ พี พี Baking Studio นะคะ อยู่ที่ไหนคะ
ค่ะอยู่ที่ Lido The Connect นะคะ ชั้นหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็สามารถติดต่อตาม ไลน์ แอดด้านล่างได้เลยนะคะ และ อี พี ต่อไปนะคะ หมอจะไปที่ไหนนะคะ ไปทำภารกิจอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามเพจ doctoranna OneFineday แล้วก็ YouTube Channel ANNA OneFineday ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณพลอย
ยินดีค่ะ
โอเค แล้วก็ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย